สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับ วันนี้เราจะพามาดูพื้นที่นี่ นะครับ พื้นที่นี้ก็ จะทำเป็น นั่นเลยนะ เป็นบ้านสวนนะครับ ตรงเนี้ย ที่ตรงเนี้ย จะทำเป็นบ้านสวนสักไว้สัก2ห้องเนาะ พามาดูพื้นที่นะครับ ที่เราจะทำ การเกษตรปีหน้านะเราจะทำคอนเทนต์ให้ FC ได้ดูกัน หลายหลากคอนเทนต์นะครับ ให้ดูวันต่อวันเลยนะครับ เราจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับ แต่ ผมก็รู้ในส่วนของผมนะครับแล้วผมก็จะถ่ายทอดให้กับ FC นะครับทางช่องได้ดูนะครับ เทคนิคหลักการการทำเกษตรนะครับ การทำเกษตรนี่เราไม่ต้องไปวิ่งไปตามใครหรอกครับ เรา เอาที่เราถนัดนะครับเอาที่เรา ทำแล้วมันมีผลผลิตแล้วก็ มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ไม่ต้องไปวิ่งกับเขาแล้วครับอันไหนมันแพงโอ้เราไม่ต้องไปวิ่งหรอก เราก็ทำของเราไป ทำตามที่เราชอบเราถนัดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงหน้าบ้านนะครับนี่หน้าบ้านเลยนะ หน้าบ้านก็จะหันไปทางทิศใต้นะครับ ทิศตะวันตกก็อยู่ทางนี้นะ ทางนี้ก็ทิศเหนือนะครับ นี่ก็ ทิศตะวันออกนะครับ ให้ดูแบบ360 องศากันไปเลยนะ ก็จะ เอารถมาไถนะครับรถมาไถแล้วก็ดันดินขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ดันดินขึ้นมาปรับที่นะครับ เพื่อจะสร้างบ้านนะตรงนี้นะ เพราะว่าแม่บ้านผมทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ มาทีก็ได้มานอนพักอยู่นี่เลยนะ เงียบ กลางคืนก็ฟังเสียงนกเสียงหมาจงหมาจอกอะไรไปนะครับเป็นธรรมชาติ <laughs> ผมก็จะอยู่นี่แหละครับ ปีหน้าผมก็อยู่นี่เลย บ้านก็เข้าเฉพาะตอน ค่ำเนาะ กลางวันผมก็จะอยู่นี่แหละ ทำเกษตรอยู่นี่แหละครับแล้วฝั่งนี้ผมจะปลูกยางพารานะ ประมาณ8 ไร่นะตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยเนี่ย ตั้งแต่ตรงข้างร่องนี่นี่เห็นไหม ตรงข้างร่องนี้ไปเลยนะครับ นี่ข้างร่องนี้ไปเลยอ้อยสวยไม่สวยไม่สนใจครับไถทิ้งอย่างเดียว โน่นไปเลยครับประมาณ8 ไร่นะนี่ ส่วนตรงฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นผมก็จะไถปลูกอ้อยปกติแล้วครับฝั่งโน้นประมาณ5 ไร่นะ ทำอ้อยนะครับเพื่อขายนะครับเพราะว่า อ้อยสร้างรายได้ให้ปีต่อปีนะถ้าเราปลูกยางพาราก็โน่นแหละ7 ปีนะครับถึงจะสร้างรายได้ให้เราเนาะ นี่ครับ ดูร่องตัวนี้ก่อนครับเนี่ยร่องตัวนี้ผมน่าจะว่าจะทำข้าวนะ เดี๋ยวมาดูร่องตัวนี้ เนี่ยร่องตัวเนี้ย มันเป็นหินหรือยังไง โอ้มันทำไม่ได้หรอกครับเนี่ยว่าจะทำนาเนาะ น่าจะทำได้ฝั่งโน้นเนี่ยมันเป็นหินเลยนะครับ FC เนี่ย ปลูกอ้อยก็ตายนะครับ ตรงนี้ต้องเอายาง เป็นหินแบบนี้แหละครับที่ไร่ผมนะ หินทรายเลย หินทรายแบบนี้เลยนะครับ ก็มีอยู่ตรงนี้แหละครับตรงนี้ไป บริเวณเถียงนะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ที่แถวนี้นะ ขึ้นไปก็ไม่ใช่แล้วครับ ตรงนี้ดงหินเลยตรงนี้ น้ำผ่านมาแล้วครับน้ำผ่านมาตรงร่องนี้เลย น้ำ ผ่านมาตรงร่อง ต้องทำทางน้ำนะครับตรงนี้ ต้องทำทางน้ำ ก็ต้องไถแหละครับไถ ให้รถจ้างรถไถมาไถแล้วก็รถไถดัน ดินขึ้นไปใส่ตรงนี้ให้นะครับ ไถใกล้ๆไม่ไกลหรอกระยะไม่ไกลดันดินดันหินขึ้นไป ไปพูนดินตรงนั้นขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้สูงๆเนาะเพื่อเราจะสร้างบ้านนะสร้างที่พักเนาะ อ้อยก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ให้มาดูฝั่งนี้ ตรงนี้หินก็เริ่มน้อยลงแล้ว ก็มีหินอยู่ตรงเดียวนะครับตรงจอมตรงนี้นี่ตรงนี้ ตรงนี้ผมชี้ให้ดูเนี่ย จะดันขึ้นไปนะครับสร้างบ้านตรงนี้แหละ ตรงต้นไม้นี่แหละที่เราปลูกไว้นี่แหละ เพื่อกลับมาพัฒนานะครับอีกครั้งนะครับหลังจากที่เรา ไปหาประสบการณ์นะครับเพื่อที่เราจะได้กลับมาพัฒนาไร่ของเรานะครับ ตรงนี้เป็นหน้าบ้านนะตรงแถวสองแถวนี้ก็จะเป็นที่จอดรถแล้วครับ ก็ว่าให้รถจอดได้ประมาณสัก2 คัน รถ นี่ก็จะเป็น บ้านเนาะบ้านอยู่ตรงนี้เลย เอามุมนี้เลยนะ ขึ้นมาก็มีต้นมะยมนะครับมะยมมะม่วงมะม่วงยังไม่ออกลูกหรอกมั้งหรือยังไง ผมว่าจะเอาไอ้พันธุ์อื่นมาต่อตาอยู่นะครับ เพราะเรามีต้นละ เรามีมะขามนะ มะขามไว้เอากินยอดเนาะไม่ได้กินลงก็กินยอดก็ได้นะครับมะกอก มะกอกนะครับ ที่แปลงนี้เมื่อก่อนก็เป็น มีต้นมะกอกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าที่ต้นแปลงนี้เมื่อก่อนตรงนั้นเถียงนาเอาเนาะ <coughs> ขออภัยครับ เอากลับคืนมาปลูกเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมก็มีนี่ต้นฟ็อกเทล <laughs> ต้นนี้ผมรักที่สุดนะครับเนี่ย ต้นนี้ โอ้ยนอน <laughs> อายุ10 กว่าปีแล้ว อ่ะมีใครมาเขียนเลขมาให้เลยเอา เอาเด้อ FC เผื่อถูก <laughs> โอ้ใครมาเขียนเลขไว้ นี่แหละครับ พื้นที่ที่เรา จะทำการเกษตรนะครับ ในปีต่อไปนะ อ้อยอย่างนี้ไม่เสียดายครับไถทิ้งหมดเลยนะครับ ไม่เสียดาย คือจะเอาไว้แต่ฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็ฝั่งข้างล่างโน้นนะเพราะว่าพื้นที่ผมมัน18 ไร่นะ ผมปลูกอ้อย8 ไร่นะมันก็จะเหลือที่ประมาณ เพราะว่าที่ผมเนี่ยมัน8 ไร่18 ไร่1 งาน11 ตารางวานะครับ ที่ของผม อย่างงานนี้ผมก็จะทำนี่นะครับเนี่ยตรงหนึ่งงานเนี่ย จะทำที่พักทำบ้านนะครับ งานหนึ่งเนี่ย แล้วก็ปลูกต้นทุเรียนอะไรเมียผมชอบนะ <laughs> เอาเขากำผมก็จะทำเนี่ย ผักพื้นบ้านนะครับ หลักๆผมบอก FC เลยผมไม่หวงวิชานะครับหลักๆคือผมจะปลูกผักคาดนะ FC รู้จักผักคาดไหม <laughs> ผมจะปลูกผักคาดนะผมจะปลูกเป็นโอ้เป็นไร่เลยแล้วนะ FC นะ เพราะว่าผักคาดตอนนี้ตามธรรมชาติเรามันไม่มีแล้วครับ มัน จะหายไปแล้วนะครับ จะสูญพันธุ์แล้ว มันก็โดนนี่แหละโดนยาฆ่ายงฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้แหละมันก็ตายไปนะครับ แต่เป็นผักที่เราชอบกินนะคนอีสานนี่ชอบกินมากนะครับ ใส่แกงหน่อไม้ใส่อ่อมหอยนะโอ้ขาดไม่ได้นะครับผักคาดเนี่ย อ่อมใส่หมูใส่อะไรใส่เนื้อได้หมดนะครับ ผักคาดเนี่ย ถือว่าตลาดนี่ ผมว่าไกลนะ ถ้ามันขายดีผมไร่หนึ่งผมไม่อยู่เนี่ยผมต้องทำ2-3 ไร่ขึ้นนะเพราะว่ามันทำง่ายนะครับ การดูแลก็ไม่ยุ่งยากนะสำหรับผักคาดเนี่ย โรคและแมลงก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าที่สำคัญตอนนี้เนี่ยตอนที่ว่าการเราจะให้ปุ๋ยนี่แหละเราจะให้ปุ๋ยแบบไหนนะครับ เราต้องไปศึกษานะครับศึกษากับปราชญ์ชาวบ้านอีกทีนะครับ ท่านผู้รู้นะ แล้วก็ พืชตัวที่สองที่ผมก็เลงไว้ก็คือผักเสี้ยนนะ อาจจะเป็นยังไงผักเสี้ยนนี่เขาเจ้าก็เอาไปทำเป็นผักดองเนาะก็คนก็กินดีนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ขายถุงทีก็ถุงละ10 บาท10 บาทเนาะถามว่า ดองขายนี่โอ้ไปขายนี่ มีส่งตลาดทุกเช้าทุกเช้าเนี่ย เช้าละ20-30ถุงก็พอแล้วเนาะ วันละ200-300ก็พอละ บวกผักคาดไปอีกก็วันละ200-300ก็วันละ500-600ก็พอเนาะ FC <laughs> การทำเกษตรนะครับ นี่คือ รายได้ประจำวันนะ รายได้ประจำปีของผมก็คือตัวนี้ครับอ้อยประมาณ10 ไร่นะ รายได้ประจำปีของผม แล้วก็เงินในอนาคตของผมก็คือยางพาราครับ นี่คือเงินในอนาคตของผมนะ ยางพารานะครับ อย่าปลูกผสมผสานนี้นะครับโอ้ทำพืชตัวเดียวไม่ไหวครับโอ้ต้นถ้าทำอ้อยเยอะอย่างเดียวก็ ผมก็แค่รายย่อยเนาะ มันก็คง ไม่มีกำไรอะครับก็คงหักเป็นค่าบำรุงค่าโน่นค่านี่หมดนะครับ เงินคงไม่เหลือเนาะ ต้องมาดัดแปลงเอา ต้องหาช่องทางเอานะครับ ในการทำเกษตรเนาะ นี่ก็ให้ FC ได้มาดูนะครับ พื้นที่ ที่จะปลูกนะครับ ที่จะทำบ้านพักบ้านสวนนะครับ พื้นที่ที่จะทำ คอนเทนต์นะครับ เพื่อเรียกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับกับ FC นะครับทางช่องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ตามต่อในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ